สวัสดีจ้าทุกๆคน มื้อนี้น้องอุ้มมาพร้อมกับเมนูปูอัดซาซิมิจ้า เป็นไดจ้า เป็นตาแซ่บบ่ มื้อนี้อุ๋มอิ๋มบ่มาเด้อจ้า ก็เพราะว่าอุ๋มอิ๋มนี่กินบ่ถนัด กินบ่เป็นปานใดจ้า แต่ว่าอาหารไฮโซไฮโซแบบเนี้ยน้องอุ้มถนัดคักจ้า <laughs> เอาเป็นว่าเฮามาเบิ่งกันเลยจ้า ก็สิมีน้ำจิ้มสองแบบเด้อจ้า แบบซอสแบบนี้เด้อจ้า แล้วก็สิเป็นเขียวๆแบบนี้เด้อจ้าเด้อ เฮามาใส่ซอสใส่น้ำจิ้มกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ ว้า นี่เด้อจ้า ใส่ลงไปเด้อจ้า ทั่วๆจ้า ว้าว เฮามากินกันเลยจ้า โอ้โห เป็นตาแซ่บคักจ้า ปกตินี่น้องอุ้มก็เคยกินอยู่เด้อจ้า แต่เป็นสีชมพู สีนี่น้องอุ้มเพิ่งจะเคยกินครั้งแรกจ้า มาซิมกันเลยนะจ้านะ แซ่บคักจ้า แต่ว่าน้องอุ้มขออภัยจักหน่อยเด้อจ้า ไอบางหนึ่ง แซ่บแซ่บจ้า ปื๊ด อาหารไฮโซไฮโซแบบนี้ แซ่บอีหลีเด้อจ้า <coughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮามาซิมอันนี้ก่อนนะจ้าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสาหร่ายเด้อจ้าเด้อ นี่สาหร่ายทะเล สาหร่ายญี่ปุ่นจ้า นี่จ้า โอ้ย
แซ่บบ่น้องอุ้ม
แซ่บแฮงจ้า เอ้า เดี๋ยวน้องอุ้มขอกินน้ำนิดนึงด้วยจ้า พอดีติดคอค่ะ
แซ่บกินให้เบิดเด้อ แอลซื้อแล้วก็ต้องกินให้เบิด
โอเคจ้ะแม่ ส่ำนี่น้องอุ้มกินเบิดเลยจ้า เป็นว่าคำต่อไปนะจ๊ะเนาะ อุ้ยน้ำจิ้มเฮีย เดี๋ยวเราน้ำจิ้มใส่จักหน่อยก่อนจ้า นี่จ้า เอ้ย แซ่บจนบอกบ่ถึกเลยจ้า แต่ว่าเวลากินต้องระมัดระวังจักหน่อยเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิเข้าผิดฮูคอจ้า คันกินเข้าไปผิดฮูคอ คือจั่งน้องอุ้มนี่ก็อ้อแบบนี้เด้อจ้า เวลาผู้ใดกิน ต้องระมัดระวังจักหน่อยเด้อจ้า แซ่บคักจ้า <coughs> อีแม่ ซิมนำจักคำบ่จ้า อาหารไฮโซ
อีแม่กินบ่เป็น
จะแม่นคืออุ๋มอิ๋มเนาะ
อีแม่ซื้อน้องอุ้มก็ต้องกินตั๊ว
อ้าว ก็เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยากให้น้องอุ้มกินปูอัดซาซิมิให้เบิ่งเนาะ
นี่ตอนนี้เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
อันน้ำจิ้มหลายๆ นี่ติแม่
แม่น มันคือปูอัดสีชมพูบ่น้องอุ้ม สีส้มกับสีชมพูคือกันบ่
<coughs> อันปูอัดสีชมพูก็แซ่บอยู่เด้อจ้า แต่มันบ่มีอันน้ำจิ้มเด้อจ้า แต่ว่าอันนี้ก็แซ่บคือกันจ้า มีน้ำจิ้มให้จิ้มพร้อมจ้า <coughs> อะไรนะจ๊ะเนาะ อ้าม
เป็นอีหยัง เป็นอีหยังวะนี่ น้องอุ้ม เป็นอีหยัง
แม่ <coughs> อย่ามา อย่ามา มันบ่แซ่บดอก
เอาคือว่าแซ่บจังซั่น
เอา ก็ยังให้เอฟซีว่ากินแซ่บเนาะ รสชาติมันก็เป็นจังซี่อะแม่